มาดูคลองน้ำนะครับเพื่อนๆมาถ่ายให้ดูครับ น้ำโคตรใสครับดูครับ นั่งเลยครับ
เมาคลีล่าสัตว์ก็สู้เพื่อนผมไม่ได้หรอกครับ มันล่าเด็ก by พฤษภาคม and นิวอภิชาติ
สวัสดีครับอยู่ผมอรรจกรนะครับ วันนี้ก็มาแบบ ไม่ได้มาขับรถหรืออะไรนะครับ ปีนเขาครับ ดูครับ วันนี้มาเที่ยวระนองนะครับ ที่ภาคใต้ครับ ก็มาเก็บบรรยากาศไปด้วยนะครับ ก็มาถ่ายคลิป แบบ ชิวๆครับวันนี้ ดูบรรยากาศครับ อยู่บนเขานะครับ ตอนนี้ ดูครับ กางเกงซื้อมาสองพันกว่าครับ มาลุยโคลนครับ ดูความสูงครับ โคตรชันนะครับ
ไอ้ลาลงไปยุติคือมาหอดตอนนี้เหรอ
ที่จังหวัดระนองนะครับ
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มข่อยมุก
ก็มาเก็บผักนะครับ เป็นคลิปชิวๆนะครับ วันนี้ แบบ เกินไปหัวหน้าสูงจัดครับ ดูครับ ยางวะ เปิดเครื่องถิ่มมันเสียว
วิไปเบิ่งไปเบิ่งตัวนั้นไป
ดูครับต้องขึ้นไปอีกสูงเลยนะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวจะลงไปถ่าย เดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้ดูนะครับ ข้างล่างน่าจะมีเป็น น้ำไหลนะครับ ตรงเป็นคลองน้ำเล็กๆไหล น้ำโคตรใสเลยครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู ดูครับเพิ่นเหมือนเห็นอะไรครับ ว้าว ขายได้บ่วะ กล้วยด่างวะ อู้ <laughs> กล้วยด่างวะ มาครับเราจะขึ้นไปต่ออีกนะครับ จะขึ้นแบบรวดเร็วนะครับ ได้ล่ะ ไปอีกครับโคตรสูงครับตอนนี้ นี่เดียเอาไปให้ ตอนนี้เสียวพวกปิงนะครับ ดูครับ <laughs> มาเก็บผักนะครับ ผักยังก่อเขาเอิญ ผักเลียงนะครับ ตรงยอดมันจะกินได้นะครับ ดูความสูงครับเดี๋ยวจะซูมลงไปให้ดูข้างล่างครับ เป็นเอ่อ สวนยางนะครับแล้วก็มีพวก ไร่กาแฟด้วยครับ พวกปาล์มพวกอะไรนะครับ ก็จะขึ้นไปดูอีกสักนิดนะครับแล้วก็จะลงไปถ่ายคลองน้ำให้ดูเลยครับไปดูครับ
ยุ่งคัก
ระวังอันนั้นเด้อ
เนี่ย
ไปต่อครับ
ไว้ทางคือดีๆกับมี
ขึ้นใส่
ทางนั้น เดี๋ยวไปหัน
แล้วก็จะย่าง
ย่างไป
<laughs> ก็จะเดินขึ้นไปนะครับ
เฮ้ยถ้าตรงยางตามรอย
คลิปแบบ
ไปฮะ
บ่ธรรมดาดอก
ขับรถเล่นมาหลายวันแล้วนะครับ
ไอ้เราเราเป็นบาวเป็นต่อไป
ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายแบบ
มาบ่
บรรยากาศภูเขานะครับ
ยังอ่ะนี่มัน
ตอนนี้แทบไม่มีคลื่นเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินลงเขาไปแล้วนะครับไม่ขึ้นต่อแล้วครับ ยุงเยอะมากครับ ก็จะไปถ่ายตรงคลองน้ำให้ดูนะครับ โอเคครับมาดูครับลงมาแล้วนะครับเมื่อกี้เหงื่อแตกเลยครับ มาดูคลองน้ำนะครับที่ว่าจะมาถ่ายให้ดูครับ น้ำโคตรใสครับดูครับ ยังเลยครับ ดูครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับแบบอยากเก็บบรรยากาศสวยๆไปให้ดูนะครับ ก็อยู่บนเขานะครับเป็นสวนยางนะครับ มาเที่ยว ก็เลยได้โอกาสมาถ่ายคลิป ชิวๆครับ นี่เอียงวะ ดูครับเมื่อกี้ มีผึ้งบินออกด้วยนะครับนั่นครับ
เนี่ยเหี้ย
รังผึ้งสนอก
ผึ้ง
อุ้ยนั่นเป็น
ผึ้งเลี้ยงนะครับเอ่อที่อยู่ใน รังนะครับ ดูครับ ขึ้นมาอีกรอบนะครับมีกล้วยป่าด้วยครับ มันยังไม่สุกนะครับว่าจะกินให้ดูมันกินไม่ได้ครับ แมงต้นกล้วยกระบอกน้อยครับ มี
มาเลยกูยัง
ไม้ไผ่ป่านะครับดูครับ มาดูตรงนี้ครับ โอ้โคตรลึกอ่ะ
ต้องว่าตายยกวะ
น้ำ น้ำมันไหลลงมาจากบนเขานะครับแล้วก็มา ตรงนี้ครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับ ดูครับแดดก็ ร้อนเอาเรื่องอยู่นะครับ ชันโคตรชันครับ ตรงนั้นก็เป็นคลองน้ำนะครับ นี่นะครับที่ไปเก็บกันนะครับ เป็น ผักเลียงครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาถ่ายแบบเล่นๆชิวๆให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็น คลิปเก็บบรรยากาศสวยๆครับเดี๋ยวมีใครอยากให้เอาชีวิตมาเอาชีวิตรอดไหมครับ <laughs> มาหาของป่ากินอย่างนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ